บางคนที่มาวิ่งนี่อาจจะมีแบบพวกประสบการณ์เฉียดตายอะไรมาแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ของหนุ่มนี่อาจจะยังไม่ไปถึงขนาดนั้นใช่ไหม
ก็มีหยุดหายใจ
อ๋อเหรอ
ก็คือหยุดหายใจตอนคืน
ครับอืม
เพราะว่าอ้วนแล้วก็มีภาวะหยุดหายใจหาหมอ
มันเหมือนคนที่อะไรเขาเรียกอะไรตื่นจมน้ำตื่นมา
จมน้ำ จมน้ำเลยอะ
เออ
อารมณ์แบบหายใจแบบตัดแล้วมีอยู่ครั้งเดียวแล้วหลังจากนั้นก่อนหน้านั้นก็จะมีกรดไหลย้อน
อาครับ
แล้วก็มีเกาต์มีอะไรเงี้ยมีค่าเลือดแบบเหลวทุกตัว
อืม
แล้วก็ นั่นแหละครับจังหวะภาวะหยุดหายใจตอนกลางคืน
ครับ
ผมไม่เคยรู้สึก เหมือนจะตายอ่ะ
ซึ่งพวกโรคพวกนี้มันมากับน้ำหนักตัวหมดเลยเปล่าครับ
ใช่ครับมาหนักตัว
อา ครับครับ
ทุกอย่างตามมาหมด
ที่บอกตรวจเลือดแล้วแบบอะไรนะเร็วทุกตัว
เหลวทุกตัว เหลวทุกตัว
<laughs> ครับ
ไตรกลีเซอไรด์
อา
LDL
ครับเอออันนี้มันก็เป็นแสดงว่าไอ้พวกนี้มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่รู้สึกได้ว่า
อะไรเงี้ย
ถ้าไม่ปรับชีวิตจะไม่ไหวแล้วอย่างงั้นเหรอครับ
ใช่ ใช่ หมอก็บอกครับว่า
อืม
หมอก็บอกว่าคุณก็รู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรอะไรเงี้ย
ครับครับ
ก็หลังจากนั้นก็โอเคแล้วพอดีมีลูกด้วยช่วงนั้น
อืมๆ
ก็พยายามจะ แบบเหมือนแบบอยากอยู่กับเขานานๆอะไรเงี้ยเหมือนแบบเบสิกของชีวิตพ่อทุกคน
ใช่ๆๆอ้าวแล้วของหนุ่มเองหมายถึงว่าตอนนั้นทำงานหนักด้วยดื่มด้วยแต่ว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงหมายถึงว่าก็เป็นวิถีชีวิตที่ไม่เคยออกกำลังกายเลย
ใช่ไม่เคยก็มีบ้างตอนเด็กๆตอนเด็กก็เป็นนักกีฬานู่นนี่อะไรเงี้ยก็
อาแต่ไอ้ช่วงทำงานหนักๆพวกนี้ไม่ได้ออกกำลังกายเลย
โอ้ไม่ได้ออกเลย
ครับ
ก็จะมีแบบปั่นจักรยานกับเป็นเทรนด์ช่วงนั้นก็มีปั่นจักรยานบ้าง
อาๆครับ
แต่ว่าเราก็ปั่นแบบ แฟชั่นอ่ะ
อาครั้งคราวใครชวนก็ไปอาครับแล้วตอนช่วงแรกๆนี่อะไรเป็นวินัยที่ทำให้เราบอกว่าคือนอกจากเรื่องลูกแล้วอะไรเป็นแบบทำแบบเป็นแรงผลักสำคัญเลยที่ทำให้ลงมือทำเลย
ครั้งคราว คือเราเกลียดเราอยากนับถือตัวเอง
อืมครับ
เราอยากนับถือตัวเองเราอยากแบบ
ครับ
เราอยากเป็นคนที่ดีขึ้นอ่ะผมว่าอันนี้คือแรงจูงใจ ผมว่าผมเกลียดตัวเองนะคือแบบ
อืม
คือ เวลาเราเลิกงานเงี้ยเราก็ผ่านเซเว่น
ครับ
แล้วก็ เราก็ชั่งใจ เราก็ผ่านมันไป
อืมตั้งใจจะเข้าไปซื้ออะไรครับเซเว่น
ผ่าน ซื้อเบียร์
ซื้อเบียร์ <chuckles> เออ
เราก็ขึ้นไป
ครับ
ห้องเสร็จแล้ว 4 ทุ่ม 5 ทุ่มจะปิดละมันปิดเที่ยงคืน
อา
ไม่ได้ลงไปหน่อยเอามาเติมสัก3-4 ขวดอะไรอย่างเงี้ยคือแบบชีวิตอย่างเงี้ยแบบโหแย่มาก
อา อาๆครับ
เรารู้สึกแบบว่าตัวเองแบบคือแบบ ไม่เห็นคุณค่าตัวเองอ่ะ
อาๆครับ
คือทำแบบนี้ไม่ได้เราก็รู้อยู่แล้วแต่มันติดไงติด
อืมๆ
เราก็เลยต้องพยายามแบบหักดิบค่อยๆแล้วผมว่าการลงงานวิ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่
ครับ
บังคับเรา
เออครับ
งานลงงานวิ่ง
อืม
พี่ไพศาลก็เคยลงปกติก็ลงงานวิ่งใช่ไหมจะรู้เลยว่า
ใช่โรงงานวิ่งครับ
โอ้ถ้าเราเตรียมตัวไม่พร้อมเนี่ยโอ้โหมันจะทรมานมาก
ใช่มันจะทรมานมากอา ครับ
มันเราก็เลยจะต้อง
มันจะมีข้ออ้างกับตัวเองด้วยเช่นเพราะว่างานวิ่งบางทีปล่อยตัวตี
ใช่
4อย่างเงี้ยตี 2เราออกจากบ้านอะ
อ่า ใช่
ถ้าเรายิ่งขี้เกียจนะเราจะบอกเลยว่าเราไม่พร้อมเราจะไม่อยากไปแล้ว อืม
ผมว่าการลงงานวิ่งสำหรับคนที่จะเริ่มทำสิ่งแรกถ้าจะเริ่มมาออกมาวิ่งเนี่ยให้ลงงานวิ่งก่อน
อืมเหมือนปักหมุดมันไว้ก่อน
เหมือนปักหมุดไว้เลยอีก3 เดือน
ครับ
ลงไว้เลย
อืมอืม
แล้วก็โอเคไปซื้อรองเท้าซื้ออะไรทำเลยทุกอย่างเลย
อา
แล้วเดี๋ยวมันจะบังคับเอง
ครับ
มันจะรู้สึกเสียดายเอง
อืมมันเหมือนตั้งวันเรียกว่าตั้งไว้ว่าเข้าห้องสอบวันนี้
อ่า
เลยมันจะยอมอ่านหนังสือเองอะไรอย่างเงี้ยนะอืม
ใช่ ถ้าไม่มีปักหมุดไว้แล้วคิดว่าพรุ่งนี้จะไปวิ่งเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีพรุ่งนี้ไว้เรื่อยๆวันที่คนไปวิ่งมากที่สุดคือวันพรุ่งนี้ใช่ไหม <laughs> มันก็จะมีวันพรุ่งนี้โอเคพรุ่งนี้พรุ่งนี้เพราะมันไม่มีปัก
<chuckles> ใช่ <chuckles> เออเออ
ไว้ว่าโอเค
ครับอืมเหมือนถามว่าเริ่มวันไหนเริ่มพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะอาครับ
เริ่มพรุ่งนี้ แล้วเราก็พอเริ่มทำแล้วเนี่ยมันก็จะ
ครับ
อย่างที่ทุกคนเป็นเนาะมันจะมีอาการ flow แบบสมมติเราวิ่งไปสักพักหนึ่ง flow แบบ runner high
ครับ
เราจะมีช่วงที่ผ่านความยากของ 15 นาทีแรกให้ได้พอหลังจากนั้นถ้า
อืม
keep pace ที่ดีแล้วโซน2โซน3เงี้ย
ครับ
เราจะมีความรู้สึก เหมือนโดปามีนหลั่ง
อาใช่ๆครับ
มันมีความสุขตรงนั้น เพราะมันก็เลยต่อเนื่องแล้วก็พาตัวเองไปหาตัวหลายคนติดวิ่งเพราะตรงนี้
อืมๆครับ
ผมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ ต้องติดวิ่งตรงนี้แล้วก็ เริ่มติดงานวิ่ง
อ๋อ
พอเริ่มติดงานวิ่งปุ๊บมันก็จะเป็นวงจร
ครับ อ๋อแสดงว่าตอนนั้นของหนุ่มก็คือว่าพาตัวเองออกไปวิ่งให้ได้ทุกวันแล้วก็ปักหมุดงานวิ่งรอไว้เลย
ใช่ ผมจะปักทุกวันเสาร์
อืม
หรือไม่ก็วันอาทิตย์แล้วก็ปักเหมือนแบบ
ครับ
plan year plan
อืม
เป็นเดือนเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เดือนหนึ่งวิ่งกี่รอบปักหมุดงานวิ่งเนี่ย
เดือนหนึ่งก็คือวิ่ง4งานเลยครับวิ่งทุก
โอ้โฮเหรอ
วิ่งปักเลยฮะช่วงนั้นติดงานวิ่งติดเสพติดแบบบรรยากาศหรือแบบโหอยากไปอยากอะไรเงี้ย
เหรอ ครับ ครับ เออ ครับ
ซึ่งก็มองย้อนตอนนี้ก็โอเค เยอะไป
อืมๆ <chuckles> โอ้โฮวิ่งได้ทุกสัปดาห์เลยนะ
<laughs> วิ่งทุกสัปดาห์วิ่ง10 โล10โล10โลอะไรเงี้ย
เออๆครับอ๋อแต่ตัวนี้มันก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เรายอมตื่นไปวิ่งทุกวันเพราะว่าอย่างน้อยเรามีภาระแหละเราต้องไปงาน
ใช่ เรารู้สึกว่าเอ้ยเดี๋ยวข้างหน้าเราจะวิ่งให้เร็วขึ้นนะหรือแบบ ไป location นี้นะ
ครับ
ไปจังหวัดนี้นะแบบอะไรเงี้ย
อืมๆ ออกมาวิ่งเป็นประจำเพื่อทำให้ตัวเองมีวินัยขนาดเนี้ย เราใช้เวลานานแค่ไหนครับถึงทำให้รู้สึกได้ว่าอ้อเราค่อยๆเปลี่ยนตัวเองผ่าน step ไอ้ที่แบบไม่อยากทำไปสู่เรื่องถึงของการแบบ สามารถทำมันได้ในทุกๆวันแล้ว
ผมว่าประมาณ3 เดือน4 เดือนนึงก็เปลี่ยนแล้ว
อืมครับ
เพราะเราเริ่มไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ เราเริ่มไปอยู่ใน
อืม
กลุ่มคนใหม่ๆไปดูตามเพจไปดูตามบล็อกเมื่อก่อนก็จะมีบล็อกแบบ
ครับ อา
ดูรูปเมื่อก่อนเขาจะ เวลาจะดูรูปก็จะต้องเข้าบล็อกเข้าเว็บบล็อกแล้วก็คุยเรื่องวิ่งอะไรเงี้ยมันก็จะต่อเนื่องกันไป
ครับอา อาๆ ครับ
แล้วเราก็รู้สึกอิน
อืม
มันเหมือนช่วงโปรโมชั่นของการวิ่งทุกอย่าง
ครับ คือมันเหมือนกับไอ้ความสนใจมันก็เราพาเราไปสู่สังคมใหม่ๆอาครับแล้วนี่แสดงว่า3-4เดือนนี้มันก็สามารถบอกกับตัวเองได้ดิว่า
ใช่
ไอ้นิสัยเดิมๆที่เคยทำแล้วมันสามารถสร้างนิสัยใหม่ๆได้ภายใน3-4เดือนเลย
ใช่ ใช่ครับมันสามารถสร้างได้แต่ว่ามันก็สามารถหมดได้ถ้าเราไม่ทำให้มันต่อเนื่อง
อืม เออนี่น่าอันนี้น่าสนใจเนาะอืม
ผมว่าหลายคนแบบว่าพอหยุดไปอ่ะหยุดไปเกินแบบ เดือนอย่างเงี้ยเดือนสองเดือนผมว่าก็
ๆครับ
ทุกครั้งที่เราเริ่มกลับมาวิ่งใหม่จะยากเสมอ
ใช่ๆผมเคยเป็นอยู่ครับหายไปสัก2เดือน
จะยากเสมอ
<chuckles> กลับมาวิ่งใหม่เหมือนคนไม่เคยวิ่งมาก่อน
เหมือนคนไม่เคยวิ่งใช่
ครับอืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความต่อเนื่องเขาถึงบอกว่า คีย์สำคัญ ของกีฬา endurance ก็คือ ความสม่ำเสมอความต่อเนื่อง
อืมครับ พอวิ่งไปมาวิ่งไปได้สัก เดือน เดือน2เดือน3เดือนนี่ ของหนุ่มนี่ค้นพบอะไรครับแบบจากการวิ่งอะ
ผมว่ามันคือความอิสระในการหาความสุข
อืมๆ
คือวิ่งนี่มันไม่ต้องอ้างอิงไม่ต้องรอคอยคำชมจากใครอ่ะ
อา
สมมติทำงานนึงอาจจะต้อง รอผลของงานรับรางวัลปลายปีเงินเดือน
ครับ อืมๆ
เลื่อนขั้น
ครับ
แต่วิ่งเนี่ยมันคือ สมมุติตอน อย่างเมื่อวานอย่างเงี้ยผมซ้อม ความสุขของการซ้อมคือระหว่างซ้อมแล้วมันก็ ออกแรงเป็น flow state
อืม
กับ สิ่งสำคัญคือ เรา compete
อา
เราสามารถจบการซ้อมในวันนั้นได้อันนี้คือแบบ
ครับ อืม
โห
ครับอา
เป็นชัยชนะ
ในแต่ละวัน
เล็กๆในแต่ละวันตื่นเช้ามาคือมันหลายหลายขั้นนะฮะคือ
อา
เราไม่ เราอยู่ในจุดที่ถ้าคนติดวิ่งนะอาจจะไม่ต้องแบบฝืนใจลุก
ครับ
แต่มันจะแบบมีความอยาก
อยากจะไป
จะไปตรงนั้น
อืมๆ
เพื่อพาตัวเองไปอยู่ใน state ที่แบบมีความสุข
ครับ
สารเอนโดฟินโดปามีนหลั่งมีความสุขตรงนั้น
อืมๆๆ
flow ไปเรื่อยๆระหว่างทางก็ฟังนู่นนี่มีความสุขอยู่คนเดียวคิดงานด้วยบางที
ครับ อืม อา
แล้วก็พอเสร็จปุ๊บมันก็จะมีอีก
ครับ
step หนึ่งก็คือ เราทำได้ เป็น small win
อืมๆอา
ของวัน
ครับ
แล้วถ้าทำเป็นสิ่งแรกของวันเนี่ยมันจะทำให้
ช่วงที่เหลือ
ทั้งวันน่ะ โคตรดีเลย
อา ครับ
ทั้งวันนั้นนะโคตรดีเลย
ครับครับ
หลายคนยังแบบว่าหงุดหงิดจากการที่ไม่ได้วิ่ง
อืมใช่เพราะมันเหมือนมันถ้าพอมันไม่ได้วิ่งมันรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ achieve อะไร
ใช่มันยัง
ในช่วงต้นของวันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
เหมือนที่มีคนแบบว่าตื่นมาต้อง ปูที่นอน
อืมอืม
ทำสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งการวิ่งก็เหมือนกันการวิ่งก็เป็นแบบนั้น
ครับ อาครับนี่ถ้าฟังดูต่อให้ไม่เป็นนักวิ่งก็เถอะมันก็เหมือนกับเราพยายามสร้างนิสัยอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันเป็นนิสัยติดตัวเราอะพอเป็นนิสัยติดตัวเราเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ค่อยไปสร้างเป้าหมายย่อมๆในแต่ละวันถ้าเราสามารถที่จะแบบว่า
ฮะ ครับ
ไปถึงเป้าหมายมันได้มันก็เหมือนเรา ชนะไปอีกหนึ่งวันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ครับแต่ว่า ถ้าจริงจังกับมันเกินไปเราก็จะเครียด
อืมๆ
ถ้าเราไปมองว่านี่คือการสร้างนิสัยนี่คือสิ่งที่ต้องทำอย่างเงี้ย
ครับ
ผมคิดว่า
ก็จะเครียดไป
จะเครียดไป
อืม
เอาแค่ว่า เรามีความสุขเราไปเหมือนที่ผมบอกตอนแรกว่ามันคืออิสรภาพมัน การวิ่งคืออิสรภาพที่เราจะหาความสุขได้เฉพาะตัวเลย ไม่มีใครแย่งจากเราได้
อืมๆ ครับไม่ต้องเหมือนไม่ต้องรอคนอื่นด้วย
เราแค่ ไม่ต้องรอ
เออครับ
มันคือแบบมันคืออิสรภาพอะ
ครับ
ผมมองอย่างนั้นว่ามันคือความสุขที่เราหาได้
เออๆครับผมชอบอันนี้อย่างตรงที่หนุ่มบอกว่าเออมันเป็นกิจกรรมที่บางทีเราไม่ต้องไปแข่งกับใครแข่งกับตัวเองแล้วก็ไม่ต้องรอคำชมด้วยใช่ไหม
ฮะ ใช่ไม่ต้องรอคำชม
เออ
คือเราต้องมีแบบความพอใจในตัวเอง
ครับ
ไม่โดยที่ไม่ต้องอ้างอิงหรือพึ่งพา
อืมครับ คือถ้าเราทำงานบางอย่างเราต้องรอให้คนมาชื่นชมตัดสินเรา
ตัดสิน ใช่ตัดสิน
อา หรือแม้กระทั่งเราทำคอนเทนต์ก็เถอะนะเราต้องรอคนมาตัดสินใจตัดสินว่า
ใช่เราต้องรอ ยอดวิว
ยอดวิวเท่าไร <laughs> แต่วิ่งนี่เราชมเชยตัวเองได้
<laughs> เรามีชมเชยตัวเองได้
สมมุติวันนี้ตั้งไว้5โลไปถึง5โลก็ถือว่าเราสุดยอดแล้ว
โอเคโอเคแล้วแต่ว่าก็อย่าไปกดดันเพราะผมเห็นหลายคนในทุกวันนี้ก็อาจจะแบบว่า
อา อืม
ออกวิ่งเพราะความสุขแต่ว่ากลายเป็นว่าพอวิ่งไม่ได้หรือแบบไม่ได้ตั้งใจก็กลายเป็นแบบการวิ่งทำให้เกิดความทุกข์อะไรเงี้ยผมว่า
ครับ อา
อันนี้ก็ต้องอาจจะต้อง balance อันนี้ก็หมายถึงว่าตัวเองด้วย
ครับครับใช่เพราะบางทีเราเห็นเพื่อน ใน Social Media เลยอาจจะเห็นเพื่อนวิ่งได้เยอะวิ่งได้ไกลอย่างเงี้ยเราก็อาจจะรู้สึกว่าเกิดความเครียดขึ้นได้
อ่า ใช่
อืมครับถ้าหากว่าใครชอบรายการนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์หรือว่าส่งคอมเมนต์ไปได้นะครับว่าอยากจะให้เราไปคุยกับใครบ้างนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ